จวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Winroninnaja กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญกันหลายคนเลยครับผมนะแนะนำตัวหน่อยสิ แนะนำตัวหน่อยสิ
ไม่เอาขี้เกียจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากเป็นชายคนแรกครับอยากเป็นชายคนสุดท้ายของเธอ เย้เย้โคตรเข้ม
แล้วผม
กูบอกว่ายังไอ้พวกทาสโลกไอ้สัตว์
ไม่พลาดแน่นอนครับได้รับความสนุกอย่างมันแน่นอนครับเรา สายคอนเทนต์แน่นอน
ขอโทษจังหวะขอโทษ
อ่านคลิปอยู่
ขอโทษขอโทษ
อะไร
เค97ครับกดเลยครับ เอา knock off ครับ
เอาหมดไหนเอาหมดไหน
knock off
knock off knock off
คืออะไรวะ knock
off ครับ knock off
วาดรูปตามถ้ารอบแรกมันจะนานมากแต่ถ้าหลังๆอ่ะมันจะไวขึ้นเรื่อยๆจนวาดไม่ทัน
ผู้นี้มันมากปากกาย่อมสูงส่งเสมอ
มาแล้ว
เงียบแป๊บครับกำลังเล่นอยู่
โอเคงั้นคุณนึกอะไรออกแล้ว นี่ต้องว่าอย่างนี้
ใครวาดตามไม่ได้
เหลือใครคนนึงวะ
เสร็จละ
อะไรเนี่ย
ใครมันได้ต้นไม้วะเนี่ยแม่งเอาใครเอาต้นไม้นะ
ผมได้อะไรไม่รู้ นั่นคืออะไร
แอนดูกาคิส
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเอาอะไรมาเนี่ยเดี๋ยว
What the fuck
โอ้โห
ใครกำลังกลางปีก
แล้วนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
โชว์ไอตอนท้ายๆอ่ะไม่ต้องหวังสภาพตัวละครแต่ละตัวเลยเว้ยไม่ต้องหวังเลยเว้ยตอนท้าย
สภาพแม่งสภาพแต่ละคน
เราจะไปดูกันว่าใครเป็นคนปรับแปลงโมเดลของมัน
โอเคเสร็จแล้ว
เวลาหมดแล้วเวลาหมดเวลาหมด
มาแล้ว
เล่นใครเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
เลยเอาไปเลย
จานเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคว่าเสร็จแล้วอ้าวตัวตัวแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
โหกูได้กูบอกเลย กูได้มาแค่นี้ กูได้มาแค่นี้
ได้มาแค่นี้ครับผมได้มาแค่นี้
ใครมันวาดไมค์ครับไว้สัตว์
อ้าวแย่แล้ว อ้าวกูไม่ได้ไหมครับอ้าวอ้าว
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเนี่ยแม่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
กูแต่งเติมให้ด้วย
Wait, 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 what? Wait, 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 Jesus.
เฮ้ย
มา
ตาสุดท้ายเราต้องทำให้ดีที่สุดและเร็วที่สุด
แต่หมดแล้ว
ว่าทัน
3 2 1หมดเวลา
เราลองมาดูกันนะฮะว่ามันจะให้
มาของ TK 97มา
ไหนดูซิ
ไหนดูว่าใครเป็นคนปรับแปลงโมเดลของเขา เรื่องมาเป็นโอ้แย่ละ
อันนี้กูทุเรศเกินไป
เพิ่งว่ามาเมื่อกี้
อันนี้คุ้นๆไหมไอ้ฝ่า
เยสเหมือนมากเลยนะเว้ย
ไอ้ฟาวหลับมันเยอะว่าแต่แค่นี้
แล้ว
เวลามันไม่พอ
มาดูของเราดูของเราดูของเรา
การวิวัฒนาการการวิวัฒนาการ
ผลงานชิ้นโบแดง ไอเนี่ยนวัดนภันแม่งหนักสุดละนภันหนักสุดละ
ใช่
มันเวลามันน้อย
ในอีผลงานชื่อ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมหน้ามัน
กูว่าละไอ้ฝากูว่าละไอ้ตัวเขียวที่กูว่าคืออะไรกูว่าละนี่ไงกูว่าละ
ที่เดทานโอ้โหการชื่อโบแดงกู
กูเลยบอกไงใครมาสร้างไมค์ครับไว้สัตว์
อยากเจอกู100%กู
ไอ้ขาว
ใจตรงกันใจตรงกันไอโชใจตรงกันใจตรงกันใจตรงกัน
แต่ได้กูกลายเป็นไม้
หลังไม้ครับใจที่คุกอาจจะมาครับแล้ว
โอ้
แย่แล้ว
ไม่เหรอ
แย่แล้ว
ต้นไม้ทำไมหน้าไม่คุ้นกับต้นไม้เหรอ มันไม่เคยเห็นต้นไม้เลยนะ
กูได้ต้นไม้อีกรูปทรงหนึ่งมา
เดี๋ยวไอต่อนี่บ้านหรือต้นไม้บ้านหรือต้นไม้ นี่บ้านหรือต้นไม้
นี่กูได้ต้นไม้
เอ็นพาร์ท
ขอโทษเวลามันไม่พอขอโทษ
Winroninnaja
นี่อะไร
วันเดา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 
ทำไมหน้าตาเหมือนไม่เคย
You serious?
ไอโชไอโชไอโช
ไอ้คนเปลี่ยนโจทย์
ไอโชไอโชเปลี่ยนโจทย์ไอโชเปลี่ยนโจทย์
เจอตัวคนเปลี่ยนโจทย์
ไอโชเปลี่ยนโจทย์
เอ็ม
ผมไม่ได้ว่า
ไอ้ว่าไม่ทันหรือหลุดวะอันนี้ว่าไม่ทันหรือหลุดวะ
ผมไอ้ยผมไปปิดประตู
อ๋อ
ตัวเชี่ยอะไรเมียวเมียวกู
และรูปต่อมาคือผม
ไอ้นี่
ตีเกมกันเสร็จแล้วครับต่อลิ
ไม่กลายเป็นไส้กรอกละ
เวลา
อะไรเนี่ย
กูพอแค่นี้มึงดูเวลากูพอแค่นี้
เรามีแค่นี้
อ๋อว่าแล้วว่าใครดูแล้วใครอ๋อ
ไอ้ตัวเปลี่ยน
เขาบอกมันคือตัวมันคือแมวเหรอ
ไอ้คำว่า
อ่านี่ไง
คุรามะ
คุเรมาสกิ
จากคุณละมากูกลายเป็นเขียดกลายเป็นใจจิ้งเหลนนี่มึงดูดิโอ้กูรู้แล้วกูได้ของใครมากูรู้แล้วกูได้ของใครมา
อ๋อผมไม่ได้ว่าในรูปนี้ผมจำได้
มันคือตัวอะไร
อ่ะนี่ถ้ามึงจำไม่ได้แสดงว่ามึงตัวอะไรว่าต้องมีคนเปลี่ยนเว้ย
ไม่
เอก
ไอ้เหี้ยภูมิใจเหรอ
เหมือนซาลาแมนเดอร์พ่น
แต่คุรามะกลายเป็นตัวเชี่ย
ไฟ
แอนิเมชัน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 
กดผิดกดผิด
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいねねえうちにほいで。あ。